ยวกรุงย่างกุ้ง หงสาวดี เมืองสี่เหลี่ยม นมัสการพระธาตุอินแขวน และช้อปปิ้งสินค้าพื้นเมืองในราคาถูกที่ตลาดสกอต โชตการตา กินดีอยู่ดี และมีกุศลผลบุญเพื่อความเป็นมงคลแห่งชีวิต จองด่วนวันนี้ ศูนย์สอง เจ็ดสามหก แปดสี่สี่สี่ ถึงหก และ ศูนย์แปดห้า เก้าสามเก้า เก้าเก้าศูนย์เก้า เราไม่ทำให้ท่านผิดหวังแม้จุดหมายเดียว
เอ็น เค Express Travel ขอนำท่านเยือนสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามยุคใหม่ สัมผัสอารยธรรมที่ผสมผสานระหว่างตะวันตกและตะวันออก เที่ยวนครโฮจิมินห์ อดีตเมืองหลวงของเวียดนามใต้ ชมสถาปัตยกรรมแบบโกธิก สมัยเป็นอาณานิคมของฝรั่งเศส โบสถ์โนเทรดาม สร้างแบบฝรั่งเศส ไปรษณีย์กลางที่ใหญ่ที่สุดในอินโดจีน ย้อนรอยสมรภูมิเวียดนามที่อุโมงค์กูจีที่ดังกระฉ่อนโลก พิเศษ แถมเที่ยวสวิตเซอร์แลนด์เวียดนาม เมืองดาลัด สัมผัสดอกไม้เมืองหนาวที่งดงาม หุบเขารำพันรัก นั่งกระเช้าลอยฟ้า ชมน้ำตกเพรน พระราชวังฤดูร้อนกษัตริย์เบาได ชมแม่น้ำไส้ง่อนในยามราตรี ล่องเรือสำราญ ช้อปปิ้งสินค้าพื้นเมืองที่ตลาดเบนถัน ท่องเที่ยวเวียดนามยุคใหม่ในราคาพิเศษ ยี่สิบ สายแรก โทรด่วน ศูนย์สอง เจ็ดสามหก แปดสี่สี่สี่ ถึงหก ศูนย์แปดห้า เก้าสามเก้า เก้าเก้าศูนย์เก้า เราไม่ทำให้คุณผิดหวังแม้แต่จุดหมายเดียว
เอ็น เค Express Travel ขอนำท่านเที่ยวเซี่ยงไฮ้ หังโจว ซูโจว อูซิ มหานครเซี่ยงไฮ้ เป็นมหานครที่กำลังเจริญรุดหน้าที่สุดของจีน เที่ยวหาดเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้ ตึกที่สูงที่สุดหอไข่มุก ทะเลสาบซีหูที่เมืองหังโจว ล่องเรือชมทัศนียภาพที่งดงาม เที่ยวเมืองตำนานสามก๊ก อูซิ ลิ้มรสกุ้งมังกร ไก่ขอทาน หมูพันปี ชม กายกรรมเซี่ยงไฮ้ที่ตื่นเต้นเร้าใจ นมัสการพระหยกขาว เที่ยวอุโมงค์เลเซอร์ หรืออุโมงค์กาลเวลา นั่งรถไฟที่เร็วที่สุดในโลก ศูนย์สอง เจ็ดสามหก แปดสี่สี่สี่ ถึงหก เราไม่ทำให้ท่านผิดหวัง แม้แต่จุดหมายเดียว
เอ็น เค Express Travel เปิดฟ้าสู่ความยิ่งใหญ่ตระการตา ฉลองครบ ห้าสิบ ปีทองแห่งเอกราชมาเลเซีย นำท่านสัมผัสเมืองใน